กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ยเฮ้ยตา
มันจะมีประเด็นอะไรขนาดนั้นเออ
เออ
ระวังโดนชาม
โดนโดนโดน
โอ้โห
เออ
อุ้ยเมอเมอผมเมอ
ตายหนึ่ง อีจิ้งจอกตายแล้วอยู่ตัวหลังอยู่ตัวหลัง อยู่ตัวที่แม่เอ้ย
เอาเฉิน
ไออูโอ้โห
จะพุ่งไม่ไปคุณนะ
ไออู โอ้โห
มันไปไหนแล้ว
เฉินวับไปไหนวะ
อูไปไหนวะ
ไอ้อูไปไหน
โอ้ยอู
แต่เกอร์อีกแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะโอ้โหสลิตันอีกแล้วอ่ะ
อยู่นี่นี่ อยู่นี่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 
นี่สบอแฟนแฟนขอรุนแฟน
ไหนวะนี่นี่ ไหนวะไหนวะโอ้โห
อืมโอ้ยจิ้งจอกจะตาย ไออีวับก่อนเออเออตายอีวับตาย จิ้งจอกเติมจิ้งจอกเติม ตามจิ้งจอกอยู่
เออเออ
เออ
เออโอ้โห
เออ อยู่ไหน